ดูวิธีการ ดูรหัสนะครับ รหัส Wi-Fi หรือรหัส พาสเวิร์ด ของเจ้ากล้อง แอคชั่นแคม นะครับของ Sony รุ่นนี้ as30v นะครับ บางคนอาจจะลืมรหัสหรือทำรหัสหายนะครับ มีตัวกล้องนะครับ มีตัวกล้องแล้วก็มีสาย USB 1 เส้นนะครับ USB นะครับ 1 เส้นนะครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะครับเราก็ทำการเชื่อมต่อสาย USB นะครับ เข้ากับ ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ เชื่อมเข้าที่กล้องนะครับมาเชื่อมเสร็จแล้วเราก็มาเปิดเครื่องนะครับ รอสักครู่นะครับ จนมันขึ้น บอกว่าเชื่อมต่อกับ USB เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปดูที่ คอมพิวเตอร์นะครับ มันจะมี My Computer นะครับ มันจะมีเป็นไดร์ขึ้นมา เรียกมาต่างหากนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวการ์ดนะครับ ตัวการ์ดในกล้องของเราส่วนนะครับ PM Home นี้นะครับ จะเป็นไดร์ของกล้องนะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ มันจะอยู่ที่โฟลเดอร์ info นะครับ นี่ครับ รหัสมันจะอยู่ที่ถ้า Wi-Fi แล้วก็คลิกไปดูที่นี่นะครับ หรือเป็น พาสเวิร์ดเป็น PIN ของกล้องนะครับ ก็ที่ตัวนี้นะครับ